การขอขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณ พ.ศ. 2567 กรณีเงินกันปี 67 จะสิ้นสุดระยะเวลาในวันที่ 31 มีนาคม 2568 หากส่วนราชการเบิกจ่ายไม่ทัน ต้องขอขยายระยะเวลาการกันเงินต่อได้อีก 6 เดือน อาศัยหลักเกณฑ์และวิธีการตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่ กค 0402.5/ว45 ลงวันที่ 17 มีนาคม 2568 วัตถุประสงค์ของหนังสือฉบับนี้ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐสามารถขอขยายเงินกันปี 67 ที่เบิกจ่ายไม่ทันภายใน 31 มีนาคม 2568 ไว้ใช้จ่ายได้ถึงวันทำการสุดท้ายของเดือนกันยายน 2568 นั่นเองค่ะ โดยจะต้องเข้าไปดำเนินการในระบบ New GFMIS ไทย สรุปไว้ให้เข้าใจเป็นขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 หน่วยเบิกจ่ายหรือหน่วยงานผู้เบิกแทน เข้าไปดำเนินการเลือก list ในใบสั่งซื้อสั่งจ้าง PO เอกสารสำรองเงิน ประเภท CX CK ที่ต้องการขยาย ขั้นตอนที่ 2 หน่วยงานระดับกรมดำเนินการ confirm รายการที่หน่วยเบิกจ่ายหรือหน่วยงานผู้เบิกแทน list รายการมาแล้ว ขั้นตอนที่ 3 เรียกรายงานจากระบบ New GFMIS ไทย เมื่อ list สำเร็จจะได้สถานะ 22 และหาก confirm เรียบร้อย จะได้สถานะ 32 หากต้องการยกเลิกกรณีที่ยังไม่ได้ส่งให้ต้นสังกัด confirm หน่วยเบิกจ่ายหรือหน่วยงานผู้เบิกแทน สามารถยกเลิกรายการ list เองได้เลย แต่หาก confirm แล้ว ต้องส่งหนังสือถึงกรมบัญชีกลาง กองระบบการรับจ่ายเงินภาครัฐ ก่อน 31 มีนาคม 2568 ทั้งนี้ขอให้หน่วยงานตรวจสอบผลการพิจารณาขอขยายเงินกันที่ระบบ New GFMIS ไทย ทุกขั้นตอนที่กล่าวมาข้างต้น ต้องดำเนินการภายใน 31 มีนาคม 2568 และเร่งดำเนินการเบิกเงินที่ขอขยายไปได้ถึง 30 กันยายน 2568 เท่านั้นค่ะ มิฉะนั้นเงินจะถูกพับไปตามกฎหมาย หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มงานระบบการคลัง โทร 045 344 574-6